ลองจินตนาการภาพตามกันดูนะคะว่านี่คือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลใหม่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่าบรรยากาศมันต่างไปจากเดิมเลยค่ะ ไม่ใช่การต่อรองโควต้ากระทรวงแบบที่เราเห็นกันจนชินตา แต่มันคือการเดินเกมตามแผนยุทธศาสตร์ที่วางเอาไว้อย่างดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งกันค่ะ เป็นเรื่องสถานการณ์สมมุติของรัฐบาลภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกุล ที่มีเป้าหมายใหญ่กว่าแค่การบริหารประเทศนะคะ แต่อยากจะยกระดับพรรคภูมิใจไทยให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าพรรคแกนนำถาวรเลยทีเดียว
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจมากเลยนะ คือบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ไม่ได้มองแค่เกมการเมืองในสภา แต่มองลึกลงไปถึงโครงสร้างอำนาจที่แท้จริงเลย คือหัวใจของแผนนี้มีสองส่วนที่ต้องเดินคู่กันไปครับ ส่วนแรกคือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Single Command หรือก็คือการคุมอำนาจเบ็ดเสร็จทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญกว่านั้นคือบทบาทของบุคคลคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนไพ่ใบสุดท้าย ที่ถ้าไม่มีเธอคนนี้เนี่ยแผนทั้งหมดอาจจะพังลงมาได้เลย นั่นก็คือคุณศุภจีสุธรรมพันธุ์ครับ
อืม ซึ่งเป็นชื่อที่คนในแวดวงธุรกิจนี่รู้จักกันดีมากๆ แต่สำหรับคนทั่วไปอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมคนนอกวงการเมืองถึงกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญขนาดนี้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูกันในวันนี้เลยค่ะ ว่ายุทธศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมสมการนี้ถึงขาดคุณศุภจีไปไม่ได้เลย
ครับ มันคือความพยายามที่จะรวมสิ่งที่เรียกว่าอำนาจรัฐแบบดั้งเดิม เข้ากับความน่าเชื่อถือแบบสากล ซึ่งเป็นสองสิ่งที่ปกติแล้วมักจะไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่ในบริบทการเมืองไทยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูส่วนแรกกันเลยดีกว่า ตัวโครงสร้างอำนาจที่ว่าเนี่ย ในเอกสารใช้คำว่า ยุทธศาสตร์อำนาจสองขา ฟังดูแล้วทรงพลังมากๆเลย มันคืออะไรคะ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันคือการยึดกุมกลไกสำคัญของรัฐไว้สองส่วนพร้อมๆกัน ขาแรกเนี่ยคืออำนาจสั่งการ ผ่านกระทรวงที่ทรงพลังที่สุดในเชิงบริหาร นั่นก็คือกระทรวงมหาดไทย การคุมมหาดไทยได้ มันไม่ได้หมายถึงแค่การแต่งตั้งปลัดกระทรวงหรืออธิบดีนะครับ แต่มันหมายถึงการกุมอำนาจเหนือกลไกราชการทั้งหมด ที่ลงลึกไปถึงระดับพื้นที่เลย ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไปจนถึงอบตอบจทั่วประเทศเลย พูดง่ายๆก็คือ คุมคนทั้งระบบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการคุมฮาร์ดแวร์ของรัฐทั้งหมดเลย เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมโยงส่วนกลางเข้ากับทุกตารางนิ้วของประเทศ แต่ว่ามีแค่ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวมันก็ทำงานไม่ได้ มันต้องมีพลังงานมีเงินทุนมาหล่อเลี้ยงด้วย เดาว่านี่คือที่มาของขาที่สองหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือขาที่สองอำนาจทางการเงินหรือการคุมเงิน บทวิเคราะห์ชี้ว่ายุทธศาสตร์นี้ต้องการให้พรรคแกนนำคุมกระทรวงเศรษฐกิจหลักๆ ไว้ทั้งหมดแบบเบ็ดเสร็จเลย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังที่คุมงบประมาณแผ่นดิน กระทรวงพาณิชย์ที่คุมการค้าการลงทุน กระทรวงพลังงานที่คุมโครงสร้างพื้นฐาน ราคาพลังงานของประเทศ แล้วก็กระทรวงดิจิทัลที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจยุคใหม่ คือเท่ากับว่ากลุ่มท่อน้ำเลี้ยงของประเทศไว้ทั้งหมดเลย ทั้งงบประมาณ นโยบายภาษี แล้วก็พวกโครงการเมกะโปรเจกต์
พอเห็นภาพเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุมทั้งคน ผ่านมหาดไทย แล้วก็เงินผ่านกระทรวงเศรษฐกิจได้พร้อมกัน อำนาจต่อรองมันมหาศาลมาก
มหาศาลจนเกิดเป็นสิ่งที่ในบทวิเคราะห์เรียกว่า seamless execution
การสั่งการที่ไร้รอยต่อ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติการจะผลักดันนโยบายใหญ่ๆหนึ่งอย่าง เช่น นโยบายพักหนี้เกษตรกร มันต้องผ่านหลายขั้นตอนมาก ต้องไปเจรจากับพรรคร่วมที่คุมกระทรวงการคลัง ซึ่งเขาอาจจะไม่เห็นด้วย หรืออาจจะต่อรองขอโครงการอื่นแลกเปลี่ยนทำให้มันล่าช้า หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
อืม แต่ในโมเดลนี้ ถ้าพรรคแกนนำคุมเองทั้งหมด ก็แค่สั่งจากห้องประชุมครมตรงไปยังธนาคารของรัฐ อย่างธกสหรือออมสินได้เลย ไม่ต้องมีขั้นตอนเจรจาข้ามพรรคเหมือนสร้างท่อตรงจากส่วนกลางลงไปถึงหมู่บ้านเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ หรือถ้าอยากจะลดราคาพลังงานเพื่อสร้างคะแนนนิยมแบบเร่งด่วน ก็สามารถสั่งการผ่านกระทรวงพลังงาน ไปยังรัฐวิสาหกิจอย่างปตท หรือกฟผได้ทันที ไม่ต้องกลัวว่ารัฐมนตรีจากพรรคอื่นจะมาขวาง มันคือการตัดขั้นตอนที่ยุ่งยากทางการเมืองออกไป แล้วแทนที่ด้วยกลไกที่สั่งได้จริง ๆ เพื่อให้ผลงานมันไปปรากฏสู่สายตาประชาชนได้เร็วที่สุด ซึ่งในทางการเมืองเนี่ยความเร็วในการสร้างผลงานคือหัวใจสำคัญเลยครับ
ฟังดูแล้วเป็นโครงสร้างอำนาจที่แข็งแกร่งแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยนะคะ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่า มันเป็นการรวบอำนาจที่อาจจะน่ากลัวอยู่ไม่น้อย เพราะมันลดกลไกการคานอำนาจระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลลงไปเยอะมาก
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ในแง่ประสิทธิภาพมันคือสุดยอดเลย แต่ในแง่การตรวจสอบถ่วงดุลก็เป็นคำถามใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในช่วงท้าย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ แม้จะมีโครงสร้างอำนาจที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ในมือ แต่บทวิเคราะห์กลับฟันธงเลยว่า แผนนี้จะล้มเหลวทันที ถ้าขาดคนคนเดียว คือคุณศุภจีสุธรรมพันธุ์
ตรงเนี้ยแหละค่ะที่ยังติดใจอยู่ ทำไมล่ะคะ ในเมื่อพรรคภูมิใจไทยก็มีนักการเมืองเก่าๆ มีรัฐมนตรีในสังกัดตัวเองตั้งหลายคน ทำไมต้องพึ่งพาคนนอกที่ไม่ได้มาจากสายการเมืองเลย
เพราะนี่คือจุดที่ชี้ไปยังส้นเท้าของอะคิลิสครับ หรือก็คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของพรรค นั่นคือเรื่องความน่าเชื่อถือในสายการตลาดทุน และนักลงทุนต่างชาติ คือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ภาพลักษณ์ของนักการเมืองส่วนใหญ่ในพรรค ซึ่งอาจจะมาจากฐานเสียงที่เป็นบ้านใหญ่ หรือกลุ่มผู้รับเหมา มันไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือพวกกองทุนจากต่างประเทศมากนัก ลองคิดดูว่าถ้ามีข่าวว่ารัฐมนตรีคลังคนใหม่ มาจากสายการเมืองแบบดั้งเดิม ตลาดหุ้นอาจจะตอบสนองในเชิงลบทันทีเลย
หมายความว่าต่อให้มีอำนาจสั่งการเบ็ดเสร็จแค่ไหน แต่ถ้าตลาดไม่เชื่อมั่น เงินทุนก็พร้อมจะไหลออกประเทศก็พังได้อยู่ดี
ถูกเพ่งเลยครับ ด้วยเหตุนี้เองคุณศุภจีจึงถูกดึงเข้ามาในบทบาทที่ ในบทวิเคราะห์ใช้คำที่เฉียบมาก เขาเรียกว่า หลักทรัพย์ค้ำประกันความเชื่อมั่น หรือ credibility collateral ชื่อของเธอและโปรไฟล์การทำงานที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์สวยๆนะครับ แต่มันทำงานเหมือนหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้เลย
โอ้โห ใช้คำว่า collateral เลยเหรอคะ คือชื่อของเธอมีมูลค่าทางการเงินขนาดนั้นเลย
ในเชิงความเชื่อมั่นครับ ใช่ครับ ประวัติการทำงานของคุณศุภจีมันแข็งแกร่งและหลายหลายมาก ไล่มาตั้งแต่สายเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง ไอ บี เอ็ม สาย Telecommunication และดาวเทียมอย่างไทยคอม จนล่าสุดคือสายบริการและการโรงแรมระดับพรีเมียมอย่างกลุ่มดุสิตธานี การนำเธอมายืนแถวหน้าในทีมเศรษฐกิจ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและทรงพลังมากไปยังตลาดทั้งในและต่างประเทศว่า รัฐบาลนี้จะบริหารเศรษฐกิจอย่างมืออาชีพนะ การเมืองจะไม่เข้ามาแทรกแซงหลักการพื้นฐานทางเศรษฐกิจ
รัฐบาลไปโดยปริยาย ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือตลาดผันผวนขึ้นมาจริง ๆ การมีเธออยู่ในตำแหน่งสำคัญก็จะช่วยลดความตื่นตระหนกของนักลงทุนได้ เพราะชื่อของเธอคือเครื่องยืนยันความเป็นมืออาชีพ
บทวิเคราะห์มองแบบนั้นเลยครับ มันคือการบริหารความเสี่ยงที่แยบยลมาก เพราะมันช่วยลดสิ่งที่เรียกว่า political risk premium หรือส่วนต่างความเสี่ยงทางการเมือง ที่นักลงทุนมักจะคิดเพิ่มเข้าไป เวลาจะมาลงทุนในประเทศที่การเมืองไม่ค่อยนิ่ง การมีเธออยู่ก็เหมือนบอกนักลงทุนว่า สบายใจได้ ทีมนี้เราใช้มืออาชีพระดับโลกคุม
พอเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ ว่าเธอคือกรอบป้องกัน คือผู้ค้ำประกันความเชื่อมั่น แต่บทบาทของเธอคงไม่ได้มีแค่นั้นแน่ ๆ เพราะในบทวิเคราะห์พูดไปไกลถึงขั้นว่า นี่คือความพยายามเปลี่ยน ดี เอ็น เอ เศรษฐกิจไทยเลยทีเดียว แสดงว่าเธอไม่ได้มาเป็นแค่ยันกันผี แต่ต้องมาพร้อมกับวิสัยทัศน์และแผนงานที่ชัดเจนด้วย
แน่นอนครับ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของบทวิเคราะห์นี้เลย คือการมองไปไกลกว่าแค่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้า แต่มันคือการพยายามจะผ่าตัดโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเลย จากเศรษฐกิจแบบเดิมๆที่เราพึ่งพารายได้จากการเกษตรเป็นหลัก อย่างเช่นการส่งออกข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ซึ่งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่ราคาผันผวน และให้มูลค่าเพิ่มต่ำ ไปสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง ที่ขับเคลื่อนด้วย สอง เครื่องยนต์ใหม่ ที่เรียกว่า Service and Tech
ภาคบริการและเทคโนโลยี ซึ่งก็เป็นสองด้านที่คุณศุภจีมีประสบการณ์ตรงมาทั้งชีวิตเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้าน Hospitality and wellness economy หรือเศรษฐกิจการบริการ การท่องเที่ยว และการดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็นจุดแข็งของประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเราอาจจะเน้นที่ปริมาณมากกว่าคุณภาพ เป้าหมายที่บทวิเคราะห์ชี้คือ การยกระดับการท่องเที่ยวไทยให้เป็น Premium Destination อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ดึงนักท่องเที่ยวให้มาเยอะๆ แต่ดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง ให้เขามาอยู่นานขึ้น ใช้จ่ายมากขึ้นในบริการที่มีมูลค่าสูง เช่น การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Medical Hub หรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับ High End
อืม ซึ่งเม็ดเงินมหาศาลจากตรงนี้ ถ้าบริหารจัดการดีๆ มันสามารถกระจายลงไปสู่เศรษฐกิจฐานรากได้โดยตรงเลย ทั้งโรงแรมท้องถิ่น ร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับฐานเสียงหลักของพรรคภูมิใจไทยในต่างจังหวัดพอดี เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากค่ะ
มันคือการทำให้วิสัยทัศน์ระดับชาติ กับผลประโยชน์ของฐานเสียงตัวเองกลายเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ นี่คือความฉลาดในการออกแบบนโยบายครับ
แล้วในฝั่งของ Tech หรือเทคโนโลยีล่ะคะ ที่ในเอกสารพูดถึง Super App หรือ Digital Wallet มันเป็นแค่การเอาไว้แจกเงินให้สะดวกขึ้นหรือว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
บทวิเคราะห์มองว่ามันลึกกว่านั้นเยอะครับ ประสบการณ์ของคุณศุภจีจาก ไอ บี เอ็ม และไทยคมทำให้เธอเข้าใจเรื่องการวางโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลขนาดใหญ่เป็นอย่างดี แนวคิดที่ว่าไม่ใช่แค่การสร้างแอปขึ้นมาเพื่อโอนเงิน แต่มันคือการวางรากฐานของสิ่งที่เรียกว่า Digital Economy Platform ของภาครัฐให้เกิดขึ้นจริง
แพลตฟอร์มเศรษฐกิจดิจิทัล ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันต่างจากแอปเป๋าตังที่เราใช้กันอยู่ยังไง
มันคือเวอร์ชันที่อัปเกรดและบูรณาการมากกว่านั้นมากครับ ลองนึกภาพแพลตฟอร์มเดียวที่เชื่อมโยงข้อมูลของประชาชนจากทุกหน่วยงานของรัฐ เป็นช่องทางในการรับสวัสดิการทุกประเภท สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อออกมาตรการช่วยเหลือได้อย่างตรงจุดและเรียลไทม์ และที่สำคัญคือต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ ลดการรั่วไหลของงบประมาณให้ได้มากที่สุด การสร้างสิ่งนี้ต้องอาศัยความเข้าใจทางด้านเทคโนโลยี การบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ และการปฏิบัติงานของภาครัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอมีครบ นี่คือการเตรียมความพร้อมให้ประเทศก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆครับ
ฟังดูเป็นแผนปฏิรูปที่ทะเยอทะยานมากเลยนะคะ ทั้งเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็วางรากฐานดิจิทัลใหม่หมด แต่สุดท้ายแล้ว การเมืองก็คือการเมือง ทั้งหมดนี้มันจะส่งผลกลับมาที่เกมอำนาจได้อย่างไร โดยเฉพาะการเจาะพื้นที่ที่ถือเป็นจุดอ่อนที่สุดของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย อย่างกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่
คำถามนี้สำคัญมากครับ และบทวิเคราะห์ก็ชี้ว่า นี่คือผลตอบแทนทางการเมืองที่คุ้มค่าที่สุดของการเดิมพันครั้งนี้ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ นี่คือยุทธศาสตร์การรีแบรนด์หรือปรับภาพลักษณ์ของพรรคครั้งสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้
รีแบรนด์จากอะไรไปสู่อะไรคะ
ก็รีแบรนด์จากภาพจำเดิมๆ ที่คนเมืองและชนชั้นกลางมักจะมองพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นพรรคต่างจังหวัดพรรคบ้านใหญ่พรรคผู้รับเหมา หรือที่ติดปากกันช่วงหลังก็คือพรรคกัญชา ซึ่งภาพลักษณ์เหล่านี้มันขายไม่ได้เลยในกรุงเทพ และหัวเมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่น การมีคุณศุภจีสุธรรมพันธุ์ ซึ่งมีโปรไฟล์เป็นผู้หญิงทำงานยุคใหม่ เก่งทันสมัย เป็นที่ยอมรับในระดับสากล มายืนเคียงข้างในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ มันจะช่วยล้างภาพลักษณ์เก่าๆเหล่านี้ออกไปได้มหาศาลเลย
อ๋อ เหมือนการส่งสารไปถึงกลุ่ม swing voter หรือกลุ่มคนชั้นกลางในเมืองที่ยังลังเลอยู่ ว่าพรรคนี้ไม่ได้มีแค่นักการเมืองแบบเดิมๆแล้วนะ แต่เรามีมืออาชีพระดับโลกมาทำงานด้วย
ถูกต้องครับ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อ่อนไหวกับนโยบายทางเศรษฐกิจมากเป็นพิเศษ พวกเขาไม่ได้เลือกพรรคจากความผูกพันส่วนตัว แต่เลือกจากความเชื่อมั่นว่าใครจะพาเศรษฐกิจของประเทศ และของครอบครัวเขาให้ดีขึ้นได้ การที่คุณอนุทินสามารถดึงคนอย่างคุณศุภจีมาร่วมทีมได้ มันไม่ใช่แค่การได้คนเก่งมาทำงานนะ แต่มันเป็นการพิสูจน์ภาวะผู้นำของตัวเขาเอง ว่าเขาสามารถบริหารจัดการคนเก่งได้ และได้รับการยอมรับจากคนนอกแวดวงการเมืองด้วย
เท่ากับว่าคุณศุภจีไม่ได้เป็นแค่หลักทรัพย์ค้ำประกันในเชิงเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันภาพลักษณ์ทางการเมืองให้กับคุณอนุทินด้วย เพื่อทำให้คนกรุงเทพและคนรุ่นใหม่ เปิดใจยอมรับเขาในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ มันคือการแก้โจทย์การเมืองที่ยากที่สุด ด้วยกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจและบุคลากรที่เหนือความคาดหมายของคู่แข่งทางการเมืองนั่นเองครับ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วเหมือนได้เห็นภาพจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆ ประกอบกันจนสมบูรณ์เลยนะคะ สรุปได้ว่าบทวิเคราะห์นี้มองว่านี่คือการเดินเกมที่แยบยลมากของคุณอนุทิน ที่ต้องการอำนาจสั่งการเบ็ดเสร็จผ่านกลไกมหาดไทย และกระทรวงเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิด seamless execution แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ตระหนักดีถึงจุดอ่อนเรื่องความน่าเชื่อถือ จึงต้องดึงมันสมองและภาพลักษณ์ของคุณศุภจีเข้ามาเป็นเกราะป้องกันและหัวหอกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กัน
และถ้ามองในมุมการบริหารความเสี่ยง มันเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากครับ ถ้าแผนนี้สำเร็จ คุณอนุทินจะถูกยกระดับจากนักการเมืองธรรมดา กลายเป็นรัฐบุรุษที่พาประเทศไทยพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางได้จริง ๆ ด้วยเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ แต่ถ้าหากมันล้มเหลว เขาก็ยังมีกรอบป้องกันชั้นดีให้ตอบกับสังคมได้ว่า ผมได้เลือกใช้คนที่ดีที่สุดในประเทศมาทำงานแล้ว ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันมาจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวผู้นำเพียงคนเดียว สมการนี้จึงเป็นสมการที่ขาดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปไม่ได้เลย ระหว่างอำนาจการเมืองของคุณอนุทิน กับความน่าเชื่อถือของคุณศุภจี
เป็นการเดิมพันที่สูง แต่ก็มีการวางแผนป้องกันความเสี่ยงไว้เป็นอย่างดี และสำหรับคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากเราในวันนี้ บทวิเคราะห์ทั้งหมดนี้เน้นย้ำเรื่องประสิทธิภาพที่มาจากการสั่งการจากบนลงล่าง หรือ Top Down ในโมเดลที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนายก ซี อี โอ ที่มีทีมงานมืออาชีพมาช่วยขับเคลื่อนประเทศ คำถามที่เราอยากทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ในโมเดลการบริหารที่รวบอำนาจและเน้นประสิทธิภาพสูงสุดแบบนี้ กลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจแบบดั้งเดิม ทั้งจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง หรือจากภาคประชาสังคม จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าอำนาจที่ไร้รอยต่อนั้น จะถูกใช้อย่างสมดุลและโปร่งใสเสมอไป